กองทุนการออมแห่งชาติก็ปลูกฝังให้เราเก็บออมก็คือ ส่งเงินสะสมรายปีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ภาครัฐจะมีเงินสมทบให้ เป็นการจูงใจให้มาเก็บออม ล่าสุดคณะรัฐมนตรีครับก็บอกว่าเอาอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนไทยเก็บออมกันมากขึ้น ก็เป็นการเพิ่ม ในส่วนของจ่ายเงินสมทบให้อีก แล้วก็เพิ่มโอกาสให้ประชาชนที่มีอาชีพอิสระทั่วๆไปเนี่ยนะครับ จะได้มีโอกาสมีเงินบำนาญไว้ใช้ กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช เดิมเนี่ยนะครับรายละเอียดเดิมเนี่ยนะครับก็คือการจ่ายเงินสะสมของคนที่ไปสมัครเข้ากองทุนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ขั้นต่ำ50 บาท ต่อปี และสูงสุดไม่เกิน 13,200 บาทต่อปี นะครับล่าสุดครม.ก็บอกเพิ่มให้เลย เป็นไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี เก็บออมมากขึ้นตั้งแต่วันนี้พออายุ 60 ก็จะได้มีเงินบำนาญไว้ใช้มากขึ้นอีก ภาครัฐเขาก็จะมาเพิ่มในส่วนของการจ่ายสมทบให้ด้วย นะครับเดิมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่เข้ากองทุนแล้วก็อายุระหว่าง 15 ถึง 30 ปี ถ้าจ่ายเงินสะสมนะครับ รัฐจะสมทบอีก 50% เดิมก็คือไม่เกิน 600 บาทต่อปี ปรับใหม่เลย เป็นไม่เกิน 1,800 บาทต่อปีเลย และถ้าเกิด คนที่นะครับสมัครเข้าสู่กองทุนการออมแห่งชาติอายุ 30 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึง 50 ปี รัฐสมทบไปอีก 80% แต่ไม่เกิน 1,800 บาทต่อปี เดิมเนี่ย 960 บาท เพิ่มให้เกือบ 2 เท่าเลย และบางคนบอกผมอายุ 50 กว่าแล้วจะวัยเกษียณแล้วสงสัยคงจะนะครับเข้าสู่กชไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ฮะ อายุตั้งแต่ 50 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึง 60 ปี จ่ายเงินสะสมเท่าไหร่ รัฐสมทบ 100% แต่ไม่เกิน 1,800 บาทต่อปี เดิมเนี่ย 1,200 เห็นไหมครับ สรุปง่ายๆเลยณปัจจุบัน รัฐจะสมทบให้ไม่เกิน 1,800 บาททั้งหมดเลย ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ถ้าออมตั้งแต่วันนี้โดยเฉพาะ นะครับออมตั้งแต่อายุ 15 ปี ไม่จำเป็นจะต้องรอไปถึงวัยทำงานนะ แค่อายุ 15 ปี 15 ก็ม.3 ม.4 ปวช 1 แล้วเนี้ยนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะช่วยเหลือแหละนะครับแต่ถ้าออมตั้งแต่อายุ 15 ออมไปเรื่อยๆ จนอายุ 60 ก็มีโอกาสครับที่จะรับเงินบำนาญเดือนละ 12,000 บาทได้ โอ้โห เดิมเนี่ยไม่เกินประมาณ 7,000 เศษๆเดี๋ยวนี้เพิ่มให้เป็นไม่เกิน 12,000 เลยคุณสมบัติ มีบางคนเข้าไปในแอปนี่ นะครับแอปเห็นไหมฮะท่านผู้ชมแอปพลิเคชันของกช.และถามเอ๊ะคุณสมบัติล่ะ สัญชาติไทยครับอายุ 15-60 ปีเห็นไหมครับไม่อยู่ในระบบสวัสดิการบำเหน็จบำนาญของรัฐ นั่นก็หมายความต้องไม่เป็นข้าราชการไม่เป็นรัฐวิสาหกิจข้าราชการบำนาญอะไรก็ไม่ได้ด้วยนะครับและถ้าเกิดเป็นผู้ประกันตนรับเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 ก็คือจ่ายเดือนละ 70 เท่านั้น ช่องทางการสมัครโอ้โหหลากหลายมาก อำเภอ ทุกอำเภอทั่วประเทศเลยสำนักงานคลังจังหวัดโดยปกติก็อยู่ศาลากลางนะครับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธอส.ธกส.ได้หมดหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสตามร้านสะดวกซื้อตามโมเดิร์นเทรดห้างใหญ่ๆเนี่ยได้หมดเลย ขอให้มีเคาน์เตอร์เซอร์วิสบอกว่าจะมาสมัครกองทุนการออมแห่งชาติ ผมตั้งใจจะมาจ่ายเงินสะสมเพื่อรัฐสมทบเพื่อวันข้างหน้าจะได้มีบำนาญ ไปสมัครได้เลย และพอสมัครแล้ว ขอให้ท่านนะครับจ่ายเงินสะสมงวดแรกที่บอกว่าขั้นต่ำ50 บาทนี่นะครับ จ่ายปุ๊บนะฮะท่านก็เข้าสู่กองทุนการออมแห่งชาติสมบูรณ์แบบเลยเพราะฉะนั้นเงื่อนไขแรกการรับเงินคืนคืออายุ 60 ปีนะครับเขาก็จะคำนวณให้เลยก็คือเงินที่เราสะสมบวกกับเงินสมทบ อย่างที่บอกครับว่า50 80 หรือ100แต่ไม่เกินตอนนี้เพิ่มให้เป็น 1,800 บาทต่อปีเนี่ยนะ สะสมมาทั้งหมดรวมกันเลยเป็นก้อน แล้วก็ให้เป็นบำนาญรายเดือนเลย แต่ถ้าเกิดเสียชีวิตก่อน ก็ได้เหมือนกันก็ได้เงินสะสมที่จ่ายมารายปีจ่ายมาเท่าไหร่เนี่ยนะครับบวกกับเงินสมทบภาครัฐนะครับที่สมทบให้ นะครับรวมเป็นเท่าไหร่จ่ายเป็นเงินก้อน นะครับให้กับลูกหลานแต่ถ้าออกก่อนท่านก็จะได้เงินเฉพาะส่วนที่ท่านสะสมรายปีจะจ่ายปีละ50ปีละพันปีละหมื่น 20,000ก็แล้วแต่ ท่านจ่ายมาเท่าไหร่ท่านก็รับคืนไปเป็นเงินก้อน